สวัสดีค่ะ วันนี้
เย้เย้เย้ให้ประวันกินก่อน
จะให้เด็กๆชิมยูกิรสชาติเป็นยังไงอะเขาว่าเด็กโกหกไม่เป็นอ่ะไหนลองชิมสิ
ตอนนี้ อ่ะชิม
รสชาติเป็นยังไงอากัดกิน
นิดนึง ไม่จะไป
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ตาไหนตาไหนไหนกัดไหนกัดอันนี้แซ่บบ่แซ่บ
เป็นยังไงลูกรสชาติ กินให้กัดเยอะๆหน่อยสิไม่รู้เลยรสชาติ
อ่ะรสชาติยังไง
อ่ะอ่ะ กินกินให้น้องกัดเยอะๆหน่อย เป็นยังไง
อ่ะกัดเยอะๆ
อันนี้ยูกินะคะ เป็นยังไงลูกหวานไหม นานเขาว่าเด็กโกหกไม่เป็นหวานหรือไม่หวานครับตอบให้ฟังหน่อย หวานไหม
หวานไหม
หวานใช่ไหมนานเขาว่าเด็กโกหกไม่เป็นเขาว่าหวานนะ
หวาน แล้วหนูกินได้ไหมเนี่ย
กินได้เลยค่ะ
ผม
ไหน
ดูนี่
ยูกิ
หวานมาก
ลอฟยูกิใช่ไหมลูกโอ้หวานมากนะคะเขาว่าเด็กโกหกไม่เป็นนะบอกหวานมากเลย
หวานมากเลย หวานอันนี้ล่ะ
อันนี้ ฮะอันนั้นลองชิมดูสิลูกมันน่าจะเป็นเปรี้ยวอมหวานมันไม่ใช่ยูกิอันนั้นอะ
เอาประวันชิมก่อน
เป็นยังไง เปรี้ยวไหมเปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
หวานนั่นหวานด้วยเหรอ
หวาน เปรี้ยวๆหวานหวาน
โอ้เปรี้ยวอมหวานเนาะ เขาว่าเด็กโกหกไม่เป็นนะคะ บอกว่าหวานใช่ไหมมันคือพันธุ์ยูกินี่ลูกโตมากเลยปลูกที่บ้านนะคะ
ประวันชอบกินสีแดง ที่เรารีวิวตอนนั้นไง
โอเค เหรอจ้าค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันไหน กินสีแดงไหม
ขอบคุณสำหรับเด็กๆในการรีวิวนะคะ
มาเดี๋ยว มาให้นายกัดก่อน อันนั้นชื่ออยากชื่ออยากชื่ออร่อย
อร่อยใช่ไหมลูกอร่อยใช่ไหม เออเด็กชอบกินมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ